สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องพอใจค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะน้องก็กำลังจะ เดินทางไปตัดดอกไม้ค่ะป๊าป๊ากับน้องพอใจก็ไปส่งแม่น้องก่อนนะคะ ที่สวนดอกไม้ หลังจากนั้นป๊าป๊าก็กลับไปส่งน้องพอใจที่โรงเรียนค่ะ แล้วก็ป๊าป๊าก็จะเข้าออฟฟิศเดี๋ยวยังไงตามน้องกับ ครอบครัวเราไปตัดดอกไม้กันเลยนะคะ Now rain come แล้วนะคะ And then turn left.
Left.
Rainbow.
Ska du regnbåge?
ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องก็มาถึงที่สวนดอกไม้แล้วค่ะ ดูเพื่อนน้องค่ะ ช่องไออยู่ดีมีแฮงนะคะ เจเล่งเบิ้งว่าไม่ได้หาลอยแล้วแต่จ้าเบิ้งมาแต่ตี 4ผัว โอ้ย
บ่ไปเฮ็ดฮอดงานบวช
ว่าไปเฮ็ดทอดงานโหวตจ้าเบิ้งมาเอาดอกไม้ก่อน จ้าเดี๋ยวน้องตัดดอกไม้กันเด้อจ้า
ก่อน
ฝนตกค่ะทุกคน
ของมา
ดูค่ะ
เบิ่งสภาพ
น้องกับเพื่อนพากันเข้ามานั่งในรถนะคะ
กินข้าวก็บ่ได้กิน
ดูค่ะ
กินนะเป็นกินในรถ
ฝนก็ตกแรงอยู่นะคะ ตอนนี้ก็
ไปกินข้าวบ้าน ไปบ้านเอฟประสัน
9 โมงถึง 10 โมง
เนาะ เพิ่นพี่ดะพี่กุ้งอีไปนำบ่ให้เพิ่นจะไปส่งเพิ่นหาพี่ดาวเดี๋ยวถามนางก่อน
นี่กำลังปรึกษากันอยู่ค่ะ ว่าจะเข้าบ้านก่อนไหม เพราะว่าไอ้ ตรงป่าดอกไม้ค่ะ ที่น้องมาตัดมันอยู่ในเมืองไอ้เฮอร์กาเนตนะคะ มันก็อยู่ใกล้บ้านพี่เขา แค่ชั่วโมงเองหนึ่งเองนะเจ๊ดูใหม่สิคะว่ามันจะถึงกี่โมง
ประมาณ 2 ชั่วโมงเนี่ยไอ้ 9 โมงก็10
2 ชั่วโมง
โมง
อืมเออเขาไปกินข้าวก่อนก็ดีได้ล่ะ
พี่กุ้งเข้าบ้านก่อนไหมมันตกแรงไหม หรือว่าพี่จะตัดอยู่ ไว้ตัดก็มารถหนูนี่หนูจะไปบ้านกัน เดี๋ยวหนูไปส่งหาพี่ดาว จ้ะ เพราะว่ามันหนาวไหม
หนาวมันหนาวจริงๆ
ก็อยู่แบบเปรี้ยงพ่อเน็บกินอ่ะ
ต้องพากันหลบฝนก่อนนะคะเพราะว่า
เอาคือว่าสิส่งข้อความให้หนูไหม
เอาสิ
มันหนาวค่ะ หวานบ่บอกองุ่น
หวานอยู่ยังไง
อ่า เดี๋ยว โอ้ตาก็บ่ดี
เดี๋ยวตอนห่อเขาหนูอยู่นึก
เดี๋ยวเขาต้องไปเอาห่อเขาเนาะ เอาโฮมไว้นี่ล่ะ
อืม
กับผ้าห่ม
ถือไปต่อห่อเขา
ห่มตีลังกาลมเดี๋ยวบ่มีลมดอกว่า
นะ โอ้ยหนาวจ้ะโอ้ยหนาวหนาวหนาว
ตะคริวกินไหมเย็นตีนไหม
เออ
สิได้เอารองเท้าบูทบอกอดมาก
พี่ยังดีนะเนี่ยพี่เอาอันถุงมืออันนี้มาว่าสั่นใส่แต่ถุงมืออันนี้หนาวเลย
บ่ได้ใส่ถุงมือก็อะไรอ่ะ
บ่ใส่เดี๋ยว
เออหนูบ่หา
ไปนวดลูกค้าเดี๋ยวเกิด เขาสิว่าเจ็บหลังเดี๋ยวทีเนี้ย
อันนี้มีดขูดเนาะ
กันมือด้าน
เออ เอาอหย่างมาหลัง
ชีวิตมาดามสวีเดนนะคะ
ลำบากกว่าอยู่บ้าน
ลำบากไปอยู่บ้าน
อยู่บ้านก็600ก็โทรมาขอเบาเลยก็ได้ โอนก่อน
โอนกันแล้ว
ชาของ
หลอดพี่น้อง
ค่ะตอนนี้เราก็กำลังกลับบ้านนะจ๊ะ พักก่อนจ้ะเพราะว่าไอ้ฝนตกตอนนี้กะเจเลงช่อง ไอ้ยูดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง Channel
จ้าช่องยูดีมีแฮง Channel จ้ะ นี่ละจ้ะ
อันช่องอย่างนั้นเอ๊ะ
โอ้ท่านมีช่องเลย
ว่าจะมีช่องนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นไอ้ สวนไอ้
มะเขือ
สวนมะเขือเทศค่ะ
สวนผักอันนี้
สวนผักวะ
นี่สวนผักใหญ่มีบะเขือเทศมีทุกอย่าง
เอาบ่จ้ะ
จ้ะแต่ตอนนั้นของตามัดญี่ปุ่น
อ๋อ
เอามาคนละ
เดี๋ยวหนูสิให้เบิ่งได้จ้ะอยู่ไอ้
คนละสัตว์เตี่ย
ที่มาปีแรกจ้ะที่น้องมาเฮ็ดไอ้งานไอ้ปลูกมะเขือเทศจ้ะอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ แวกหูดข้างหน้าเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ก็ขับรถมาจากเมืองนอกนะคะก็ประมาณใน
มัน
20 นาที
เก่งเนาะแต่ห้องบ่มีหม้องนั่ง
จ้ะ
ประมาณ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ วิกเกนโทมอส
โฆษณาเนี่ยนะพยาบาลเสียค่าโฆษณาเนี่ยเจ้า
ชีวิตมาดาม
ซ้ำมากินข้าวบ้านเฮา
ถ้าบ่ฝนบ่ตกก็บ่ได้มากินข้าวบ้านเนาะ
แต่ว่าก็คือว่าล่ะฝนตกเฮานั่งกินอยู่น่ะมันจืด
ก็นั่ง แรง อืม
ดีแล้วล่ะได้ก็ได้เข้ามา
แดดมาละ
ใช้แดด
แต่ว่าช่วงบ่ายมันสิครึ้มแต่ว่าบ่
เจ้าตาลาย
เอาเด้อ
หมดลายแดดมาแล้วฮะ ผมหงอกมันซื้ออยู่
เป็นไปคักแล้วมาได้อจ้าทุกคนมากินข้าวจ้า
เอ้าสภาพหนา ไอ้วันดีกล้องนะ ไล่สดจ้ะ
เขามา
จ้า
ต้องไป
ว่ามันไลฟ์สดแบบว่าไอ้ YouTube นั่นแหละ
อ๋ออืมอืม
ฝากช่องไอ้ยูดีมีแฮงเด้อจ้า
ฝากเด้อค่ะกลับไปเบิ่งเด้อเพิ่งเริ่มใหม่
เออหนูติก๊อปไอ้หน้าอันช่องพี่ไปวางใส่ตอนเขาไลฟ์
ยังดอก สไตล์ คนต่างแดนง่ายๆ
ผู้ใดเอาข้าวต้มอหย่างมาจะใส่
เดี๋ยวมา
อืม ร้านไทยบ่
ลองครับ
วันนี้ก็ได้มากินข้าวบ้าน
ฝนตก
เบาๆวันนี้ไม่ได้มากินข้าวบ้าน
ฝนตกจ้าพากันตัดดอกไม้อยู่ดีๆแบบนี้นี่ฝนตกหนาวหลาย ทนมาได้เลยพากันเขามากินข้าวบ้าน
ผักกาดหินหนูกำลังไงอยู่หน้าบ้านนี่บ่
ข้าวสมพักเด้อ
อืมผักกาดหิน แล้วก็อันหลังบ้านกำลังปลูกไว้อีกอยู่หัวแต่บ้านเหมือนบ้านนี่
ได้ผสมเอซิมดู
ผสมแซ่บๆไหมเจ๊
อืมแล้วเราพี่เฮ็ดได้หลายอันนั้นเฮ็ด
ปลานิ่นบ่
ให้พี่น้องเบิ่งปลานิลผสมปลานิลอืม
อืม
ไอ้อันนั้นแหม ถ้าว่าอยู่เอสลังห้องเขาให้ไปเอาปลา
แต่มันตัวน้อยตัวน้อยเจเนาะ
เอามาเฮ็ดปลาสมปลารุ่นนี้
อืม รู้สึกเอาตัวมาเฮ็ดผสมเนาะ
อืม เอามือใดอะพี่บ่เรียนหนังสือถ้าว่าเขาลงเขาไปเอาก็ได้อะ
อืม เฮ็ดบ้านเองหรอกบางทีไม่มองเก็บ
อืม อยู่หลังบ้านเนาะ
ไปกินกันนี่แหละ
อืม
มันมีกล่องโฟมอยู่สองกล่องเก็บไว้
อืม หิวข้าวครับ
ที่คอกระดาษนั่นแหละ
ลูกไฮโลยัง
ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ
กินข้าวก็มีลูกไฮโลพี่น้องเอ้ย
อืม
ลูกบางกับพากันไปหาตัดดอกไม้พ่อได้ค่าขนม
โอ้เป็นมุนมาเลยดิ
โอ้ยกินยาแก้แพ้เด้อ
ถ้าว่าถือฝนแน่น่ะเป็นหลด แบบชื้นๆแน่นะ
โอ้ยมื้อนี้มันก็สิเป็นจังซี่หมดมื้อล่ะเจ๊
อืม แล้วยาโตกับพ่อว่ะทำมือ
มันสิจะประมาณจักเปอร์เซ็นต์ก็สิปล่อยๆคือยังช่วงแรกก็โอเคอยู่คันถ้าคือจังวังหนึ่งก่อนเฮามาน่ะก็เปียกเด้
อืม เดี๋ยวกันฝนก็บ่มี
ตุนไฟสีที่แท้
อืม
บักเข้มเลย
ประหยัดข้าว
อืม เมื่อนั้นว่าสิซื้ออยู่157เสียกันฝนตัวละ200คุ้มหอดเขาเลย
เอาละต้องไปซื้อแล้วที่เนี่ยไปบ่สั่ง
เขาไปซื้อปะ
อันนี้ก็สิลงทุนลงทุนแล้วเบิ่งตัดดอกไม้บ่ทันได้ได้ซ้ำใด
ปีนี้เสียเป่า20,000นะ
อืม
เดี๋ยวโอเคได้อยู่แล้วค่ะ
แต่เสามันนี่ท่านไหนพ่อลอยมัดอยู่หอดปะเนาะมีดกับเขามือล่ะกลับไปอีกวะเนาะ
เจ้าของร้านนวดก็บ่ไปนวดได้อพี่น้องเอ้ยตัดดอกไม้
รักปฏิเสธลูกค้านะจ๊ะ
อันนี้งานก็บ่ไปเฮ็ด ผัวบอกเธอสิไปเฮ็ดงานบ่ ไอ้บ่สิไปตัดดอกไม้บ่ปีนี้คิดว่าแต่เฮาบ่ไปเห็นงานเฮาเต็ม อันมีดก็บ่มีดอกฉันเก็บไปมาในบ่พุ่นน่ะ
พี่ตัวเมีย
พี่คิดได้จังไดว่าฉันสิบ่ไปแพทริกเลยว่าเอาถ้าไปอยู่เต็มพะนะก็หาบูธตัวนี้เนี่ยหาสั่งบูธบูธก็ขาด ใส่อินเทอร์เน็ตยังบ่มาอยู่มามื้ออื่นพุ่นน่ะ
หนูเซลบูดบอกว่าไปแต่
เออจริงๆบอกเขาหาซื้อบูทก็ดีได้เนาะ
ต้องใส่บูทพี่ใส่บูททุกปี
อยู่ลาโกแหม่มถูกแหม่พี่เดี๋ยวนี้
อยู่ใด
นี่157นี่ลาโกนี่
โอ้ยบ่ฮู้เนาะไปปกติไปหาสั่งอินเทอร์เน็ตให้พี่
ไปบ่ข้างจันพาไป
ก็สั่งไปแล้วเอาบ่ล่ะสิพาไปซื้อ
บ่อันสิไปซื้อเสียสบาเสียกันฝนก่อน เอ้า
อ้าว
มันต้องมีการลงทุนเด้
พี่ดาพี่ดาสงสัยเขามารับคุณพี่ ใครใครอ่ะ ก็เดี๋ยวคุณหนูกินข้าวเดี๋ยวเข้าไป เพราะว่าหนูยังไม่ได้กองเลย จ้ะจ้ะโอเค มันมาเร็วหน่อยพ่อใหญ่หา บอกว่ารอนั่นแหละไม่รอก็ไปไกลๆ
นับ
จ้ะจ้ะ ดีตัวพี่ดาอยู่อ่ะเออ
อืม
ดีแล้วมันบ่มา
นับกับท่านไหนนับอยู่หนู
ใจว่าเขาก็ติดนับให้เขาอยู่แล้ว คนเก่าบ่ที่มาตัด
พี่ บอกย้อน ของพี่ท่านได้กองสามนี่นะ
พี่ดาเราแห่งยายไปคือ
อืม
ละมัดเขานั่นแหละ
คือจังเขาตัดเขาอะเดี๋ยวเนาะ
เอิ้นว่าเขาเทียนเฮามัดเก็บเขายามมื้อเช้าแม่นบ่แล้วก็ยายไปเป็นทางเป็นทางเป็นทางคือทางเรายาง
อืมอืม
จุกกองเพิ่นนั่นเดินไปบ้าง เออไปบ้างบอกพี่ดา บ้างบ้างไปก่อนเราพี่ตามพี่เราทิ้งไปก่อนอืมเออว่ะมีหน้าหลังไปเร็ว หาพี่ทิ้งมั่งว่ะ บ่ไปโรงเรียนได้เพิ่นมื้อนี้ครูให้ไปเด้พี่ดา
อืม
ปวดหัวหนักหนักมาก
โดดเรียนมาเอาเงินดอกไม้กัน
ปวดหัว สองความ ของพี่ยังบอกปวดหัว
แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าจังหนูนี่บ่คิดอีหยังหลายนี่แม่นบ่
อืม
อืม
แม่นไปตัด2 อาทิตย์นี่ไปซุมื้อนี่ก็สิได้หลายกว่านวดเลยเพราะว่าเฮาบ่ได้จ่ายอีหยัง
อืม น้ำ
แม่นแล้วเนาะ
อืม
อืม
อุ๊ยแต่ว่าสองคนนี่ที่มีเบอร์ส่วนตัวนี่เงินดำได้ทั้งคู่นี่
อืม
1,400แล้วก็เฮาตัดหม้องนี้ไปเนาะ
อืมอืม
คิดหลายก็สิโอ้ยตัดมันว่าตัด
เอาส่งมาไปพี่ว่าพี่ส่งไป
ส่งแล้วเพิ่นว่าโอเคเพิ่นว่า
ไปโมง
10 โมง
โอเค
สิพากันไปซื้อบูธซื้อนั่นซื้อนี่ตัดดอกไม้บ่ทันได้ซ้ำใด
ฝนตกแรงนี้ ฝนตกแรงบอกรถรถเฮฟมันออกแล้ว
เซนเซอร์เนี่ยครับเนี่ย
เจอแล้ว ขอโทษด้วยพี่น้องด้วย
ว่าจะ9 โมงดิ
9 โมงครึ่งหนึ่ง
หนูว่าจะ10 โมงโอ้หนูขั้นเด็กขึ้นไป
ครับรอเซล 500มันจะได้บ้าง
โอ้ยเป็นอย่างสิบ่ได้ตั้งแต่นั้น
แต่นี่ก็200 แล้ว
เออตอนนี้ก็200
ถ้ามันแฉะห้องกับการเดินมันศีรษะลง
เนี่ยจ้ะพี่คนเนี่ยจ้ะเพื่อนคนแรกตอนที่น้องมาอยู่สวีเดนจ้ะ พากันไปรับจ้างปลูกมะเขือเทศนี่ล่ะ
ถ้าสิกีลำบาก
ซิกกี้สิบ่ได้งานกับยอนเจเล่งนี่ล่ะ
มือดึกมีดใจไหมพี่น้อง
เห็นเลี้ยวหลาย
ก็ว่าแต่ของไปเรื่อยเด้อก็บ่ได้แนมเบิ่งหมู่ดอกเด้อ
นี่หนูบ่เข้าใจเจ้าก็เห็นเลี้ยวเด้อ
บ่ฮู้มันก็ไปเออมันชินมั้งแบบว่า
เคยไปเร็วแบบเคยเห็นคนอย่างนั้นเร็ว
เออ
มันก็เลี้ยวคักแน่โพดเห็นน้ำกันจากคนมาเจเนาะ คนอื่นเขาไปซ้ำกันเหมือนเจ้าของแหมสองแถวแหมไปยังไง
มันเฮ็ดอีหยังกันอยู่มันคือเฮ็ดซาแต่ว่ามันกับแนมเฮ็ดอีหยังเขาก็ จะเอามันเฮ็ดเท่าไหร่ก็ไปแล้วเขาก็ไป เป็นคนเฮ็ดหยังเราอยากแล้วนิสัยบ่ดี
เอ้าหนูว่าสั่นเพิ่นสิบอกกับพี่แอนว่า ฉันมาคนไทยเฮ็ดงาน บ่มีของแม่แล้วก็เฮ็ดเร็ว
อืม
แสดงว่าเพิ่นต้องคำนวณอยู่เด้ว่าไอ้
แม่น
ชั่วโมงหนึ่งเท่าไหร่
เอออาทิตย์หนึ่งมันสิตัดเสร็จจากแถวจากแถวพอเพิ่นรู้เนาะ
เพิ่นไล่เลยเนี่ย อันเนี้ยมันต้องแล้วมีคนเท่านี้ทุกคนเพิ่นใหญ่หานั่นไล่ ไล่บ่ได้แล้วคนมันบ่คือกันเนาะ
บ่แล้วบวกกับเจเล้งคือพวกเขาเฮ็ดงานเป็นทีมคนไทยเนาะ ใกล้สิแล้วไปถามเพิ่น เพิ่นก็ประหยัดไปอีกเด้เนาะเจเนาะ
อืม เป็นหยังต่อหยังต่อ
ที่หนา
โอ้ย กินข้าวอิ่มแล้วจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้กำลังสิพากันไปช้อปปิ้งค่ะ ตัดดอกไม้บ่ทันได้ใดซ้ำใดจ้าสิพากันไปไอ
หาชุดนั่นแล้ว
หา ชุดกันฝนค่ะ เบิ่งค่ะฝนตกค่ะ
พี่ดามันมีเสียกันฝนอยู่ติ
นี่นั่นน่ะนางได้ชุดนั่นน่ะ
ที่พี่ดาใส่แล้วเหรอ
เออ
อืม
ทั้งเสือทั้งเกงนางเลยบ่ย่าน
ตอนนี้สิพากันไป
เฮามีเฮาก็บ่ย่านวะ
ไอช็อปไอ157ค่ะ มันเป็นช็อปที่แบบว่าขายพวกเสื้อผ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อจ้า เบิ่งเจร้านนวดค่ะ ไอปฏิเสธลูกค้า ตัดดอกไม้ไปลูกค้าก็โทรมาปฏิเสธค่ะ
นี่ล่ะมันก็เฮ็ดให้เฮาคิดในนี่แล้วสิไปโรงเรียนแม่นบ่
เออ
สิไปโรงเรียนก็พอสินั่ง เรียนแน่ก็ติ๊งดังเข้ามานั่งสินะ
ก็เสียดายเงินเนาะพูดถึงเนาะ
คิดเบิ่งว่าคิดนำเงินหลายจนว่าจำชื่อเจ้าของบ่ได้
เป็นหลายได้ค่ะพี่น้องค่ะเบิ้งค่ะ
โทรบ้านเองก็บอกเขาได้ว่ามาหลังเลิกเรียนได้บ่
คิดนำเงินแม่หนูสวงแล้วตายตายบ่ตาย เอวา อุ้ยมันใหญ่มองเฮ็ดงานสามมองมันก็เปลี่ยนชื่อสามเทียผู้เนาะไปสิไปจำชื่อเจ้าของได้
เอ๊ะเอ๊ะเอิ้นเอ๊ะ
เตี่ย
ไม่ใช่เอ็ดควงแล้วควงอีก
เป็นหยัง
หืม
เป็นหยัง
ลืมชื่อของ
ลืมชื่อเจ้าของ
ไม่ซื้อไดแน่
ทั้งมีหน้าทั้งเอวาทั้งเจนนี่เนาะ
หลายซื้อ
ไม่ใช่แอนควงยัง ยัง รู้สึกแล้วนั่งเลย ลืมซื้อเจ้าของ แต่ว่ามาอยู่แค่กันนี้เหลือที่ใส่เอวาแล้วเอวานี่มันมึงเป็นผู้ดีเด้
เออเอวาเอวา
เป็นมันเป็นคือจังคนเรียบร้อยนะ
โทรศัพท์ใส่
อ๋อ มันมีที่มาที่ไปของซื้อเนาะ
เออ ซื้อผู้เฒ่าประเทศ
เรามีน้าเดมันดูคุณหนู
อ๋อ
หรือจังได
มีหน้าซื้อหากินเที่ยวอย่างก็
แล้วซื้อได้อีกด้วยเนี่ย
เจนนี่ก็ซื้อหากินแถวเที่ยวสิงบอย มาอยู่แถวนี้ก็ใส่เอวาตลอดเลย
เอ้ย
เออหยุดฝนนี่แม่
มันขึ้นไปมัน
อุ้ยมันลดราคาจ้ะเรีย อุ้ยกลับไทยก่อนกลับไทยเดี๋ยวพี่สิมาซื้อเสื้อพวกนี้ไปให้หลานกันตัวละ30เออตัวละ30โครนเอง เอาแบบสี่เตะ
200บ่ซื้อ
อันนี้เท่าไหร่
ใส่ขึ้นมา300เลย
เอา300แล้ว อุ้ยอันนี้400
อันนี้400
อันนั้น300
ตะกี้มันราคาเดียวหมดเด้ แต่ว่าอันนี้
เอาสีดำดอกมันค่อยบ่เปื้อน
อันนี้มีกันหาความที่สุด แต่ว่าฝนถึง
ฝนถึงก็สิเปียกคือเก่า กันฝนก็คือกันฝนเอาอย่างเดียวเลยบ่ต้องนะ เราใส่เสื้อไอ้อุ่นๆข้างในเอา
เออแม่นจ้ะ แบบนี้ก็สิอุ่นดีไง มันเป็นมีสีสมมันบ่แบบนี้
บ่แม่นอันมันจะเปียกคือเก่าแม่เฮาเฮ็ดงานแม่นบ่มันก็สิเปียกฝนแหมแม่นบ่ล่ะ อันนี้แค่ว่าเอากันฝน
แต่เราก็ใส่หัวเราได้ แล้วพี่สิไปเบิ่งรองเท้าเอารองเท้าบนบ่
เอา เอาตัวเอาหมดทุกอย่างแหละ อ๋อบูทไหม
เอาเกมบ่เกมนี่
กางเกงหนูมีแล้ว
ใส่ของเด็กหน่อยมันถูกไหม
แต่ดากไง มันสิใส่ได้บ่ดากอะ
นี่ล่ะหนูย้านว่ามันสิติดตา แต่ว่าผ้ามันกันฝนกันอันนี้
กันน้ำได้บ่เนี่ย
คือดีแต่ว่ามัน